สงครามวิถีแห่งราชัน ตอนที่ 881 นอกจากนี้ยังดีที่หวังเฟยเซเวียนไม่รู้สาเหตุที่ทำให้ต้วนหลิงเทียนมองนางด้วยสายตาเลื่อนลอยเช่นนี้หาไม่แล้วนางคงได้ตบเข้าให้ เพราะสุดท้ายแล้วการคิดถึงสตรีอื่นในขณะที่ชมมองหน้าสตรีคนหนึ่งอยู่ช่างเป็นอะไรที่เสียมารยาทนัก หากเป็นคนธรรมดามามองนางด้วยสายตาคิดถึงโหยหาเช่นนี้น่ากลัวหวังเฟยเซวีนคงชักดาบออกมาผ่าร่างไปแล้ว ทว่ากับบุรุษเบื้องหน้าที่มีพลังฝีมืออันร้ายกาจหวังเฟยเซเวียนกลับไม่รู้สึกถือตัว นางยังพบว่าไม่เพียงไม่โกรธแต่ยังรู้สึกภาคภูมิใจอย่างประหลาดไงล่ะเจ้าทึ่มข้านึกว่าเจ้าจะเป็นท่อนไม้ได้ตลอดเห็นข้าน่ารักขึ้นมาแล้วล่ะสิ หืม ทันใดนั้นหวังเฟยเซวินพลันพบว่าสีหน้าแววตาของบุรุษเบื้องหน้ายิ่งมายิ่งเปลี่ยนไป ตอนแรกก็ยังดีๆอยู่หากทว่าตอนนี้นางพบว่าแววตาสีหน้าอีกฝ่ายช่างเต็มไปด้วยความเศร้านัก โดยเฉพาะแววตาคู่นั้นกลับเผยอารมณ์สะทกสะท้อนเหลือเกิน เห็นสีหน้าแววตาอีกฝ่ายกลายเป็นแบบนี้ไม่ทราบเพราะอะไรหวังเฟยเซวีนพลัดปวดแปลบในใจขึ้นมา เจ้าเป็นอะไรไปแล้ว สีหน้าพึงพอใจของหวังเฟยเซเวียนมาลายหายไป กล่าวถามออกมาด้วยน้ำเสียงเป็นกังวล อาข้าขอโทษที่เสียมารยาทพอดีตอนเจ้าขมวดคิ้วเมื่อครู่กลับคล้ายคู่มั่นข้าอยู่บ้าง ทำให้ข้าเผลอคิดถึงนางขึ้นมา ได้ยินเสียงถามไถ่ของหวังเฟยเซเวียนต้วนหลิงเทียนพลันได้สติเร่งกล่าวขอโทษออกไปทันที ด้านหวังเฟยเซวีนพอได้ยินคำขอโทษของต้วนหลิงเทียนก็น่าเสียทันใดเจ้าเห็นข้าแล้วนึกถึงคู่มั่นงั้นเหรอ ดังที่คาดไว้ไม่มีผิดเรื่องนี้นับว่าเสียมารยาทนักเพราะสำหรับสตรีนี่มันเรื่องอัปยศชัดๆขออภัยด้วย ต้วนหลิงเทียนย่อมรู้เรื่องนี้ดีคำขอโทษครั้งนี้จึงเต็มไปด้วยความจริงใจ เมื่อได้ยินคำขอโทษของต้วนหลิงเทียนทั้งเห็นสีหน้าเคร่งขรึมจริงจังของอีกฝ่ายโทสะในใจหวังเฟยเซวีนก็ลดลงไปไม่น้อยสหายแซ่หลิง ในเมื่อเจ้ามองข้าแล้วเห็นเป็นคู่มั่นไม่ใช่สมควรมีความสุขหรือไงแล้วไฉนแลดูเจ้าเศร้านักเล่า คู่มั่นของข้าช่างเถอะพูดไปเจ้าก็ไม่เข้าใจหรอก ต้วนหลิงเทียนที่กำลังเสื่องซึมคล้ายจะกล่าวเปิดใจออกไปโดยไม่ทันรู้ตัวทว่ายังดีที่เขารู้สึกตัวได้ทันจึงระงับวาจาเอาไว้ เฮ้ยเจ้าหมายความว่าอะไร ที่พูดแล้วข้าก็ไม่เข้าใจ หวังเฟยเซวินโพล่งออกด้วยความหงุดหงิดเจ้ายังไม่ทันพูดออกมาแท้ๆแล้วเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าข้าจะไม่เข้าใจ ข้าไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ต้วนหลิงเทียนส่ายหัวไปมาสำหรับเขาแล้วเรื่องของเคอเอ๋อก็เป็นดั่งแผลใจการพูดถึงอีกครั้งย่อมไม่ต่างอะไรกับราดเกลือลงแผล ไฮ้เจ้าทำเช่นนี้ไม่ได้นะ เจ้ามาเปิดเรื่องยั่วให้ข้าสนใจอยากรู้แล้วอยู่เจ้าจะมาหนีไปแบบนี้ไม่ได้ เจ้าต้องเล่ามาให้ข้าฟังไม่งั้นข้าจะมาร้องตะโกนเรียกเจ้าทุกวันเอาให้เจ้าปวดประสาทมิอาจบ่มเพาะอันใดได้ หวังเฟยเซวินโพล่งคำออกมาอย่างดุร้ายยังกล่าวข่มขู่ออกมาอย่างเอาเรื่อง ต้วนหลิงเทียนขมวดคิ้วย่นยู่ด้วยไม่คิดเลยว่าหวังเฟยเซวีนจะเซาซีเอาเรื่องขนาดนี้หากเขารู้แต่แรกคงไม่กล่าวถึงเคอเอ๋อออกมาให้นางได้ยิน เหตุผลที่เขากล่าวถึงเคอเอ๋อเพราะคิดอยากให้นางรับทราบว่าเขามีคู่มั่นแล้วจะได้ตัดใจเลิกตามตาแยเขาเสียที ใครจะไปรู้ว่าหลังจากที่นางได้ยินเรื่องที่ว่าเขามีคู่มั่น นางไม่เพียงแต่จะไม่ตัดใจอะไรยังกลายเป็นท่าทางอยากรู้อยากเห็นเรื่องคู่มั่นเขาอีก และเมื่อเห็นแววตาจริงจังที่จ้องมาเขม็งต้วนหลิงเทียนก็รู้ดีว่านางไม่ได้ล้อเล่นสุดท้ายก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะแห้งๆออกมาครั้งนี้นับว่าเขาทุ่มหินทับเท้าตัวเองแล้วจริงๆข้าบอกเจ้าก็ได้แต่เจ้าต้องสัญญากับข้าว่าเจ้าจะไม่เอาเรื่องนี้ไปกล่าวบอกคนอื่นรวมถึงคนที่เจ้ารัก เจ้าอย่าคิดว่าข้าล้อเล่น เพราะหากเจ้าพลั้งปากเล่าเรื่องนี้ไปไม่เพียงแต่ตัวเจ้ากระทั่งขุมพลังเบื้องหลังเจ้าอย่างคฤหาสน์ดาบทรราชอาจถูกกวาดล้าง ต้วนหลิงเทียนกล่าวออกเสียงขรึมเจ้าอย่าคิดว่าข้าตีตนไปก่อนไข้ข้าจริงจัง เขาคิดว่าหวังเฟยเซเวียนสมครตื่นตระหนกและกังวลไม่น้อยหลังได้ฟังเขากล่าวออกด้วยความจริงจังแต่ไม่คิดเลยว่าหลังจากที่นางได้ยินแล้ว นางจะยิ่งอยากรู้อยากเห็นสองตากลมโตเบิกกว้างเร่งกล่าวออกมาอย่างกระตือรือร้นฟังเจ้าแล้วท่าทางเรื่องนี้จะน่าสนใจนักข้ายิ่งอยากรู้มากขึ้นไปอีก ส่วนเรื่องที่เจ้าไม่ให้ข้าไปเล่าผู้ใดข้าสัญญาจะให้ข้าสาบานต่อทันสวรรค์ด้วยก็ได้สาบานเลยดีกว่า กล่าวไปกล่าวมาหวังเฟยเซเวียนก็คิดเองเออเองหลังโลหิตกล่าวคำสาบานต่อทันสวรรค์99ทันที ต้วนหลิงเทียนก็คิดจะหยุดนางทว่านางลงมือรวดเร็วนัก เหตุผลที่เขาคิดหยุดนางเพราะรู้สึกว่าเรื่องนี้ยังไม่จำเป็นที่นางจะต้องทำถึงขั้นสาบานต่อทันสวรรค์เพียงแค่นางรับปากเขาก็พอแล้ว ถึงแม้เขาจะรู้จักหวังเฟยเซวินได้ไม่ทันไรแต่เขาพอดูออกว่าสตรีที่มีหน้าตางดงามน่ารักทั้งรูปร่างกระชับสมสัดส่วนมากไปด้วยเสน่ห์ยวนยั่วผู้นี้กลับเปิดเผยจริงใจและดูเป็นบุรุษมากกว่าบุรุษแท้ๆเสียอีก เพียงนางรับปากเขาเชื่อว่านางรักษาสัญญาได้ เปรียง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  เมื่ออัศนีฟ้าลั่นดังก้าวคำรบบ่งบอกว่าสวรรค์ตอบรับคำสาบานของนางและมีผลบังคับใช้แล้ว ภายใต้สายตาอยากรู้อยากเห็นของหวังเฟยเซวีนต้วนหลิงเทียนก็ค่อยๆเล่าเรื่องเคอเอ๋อออกมา แน่นอนว่ายังมุ่งเน้นไปถึงพลังฝีมืออันร้ายกาจของพี่สาวฝาแฝดเคอเอ๋อนอกจากนี้ยังกล่าวถึงเรื่องที่พี่สาวฝาแฝดของเคอเอ๋ออ้างว่ามาจากลัทธิบูชาไฟอีกด้วย อะไรลัทธิบูชาไฟ พอได้ยินเรื่องนี้จากปากต้วนหลิงเทียนสองตากลมโตของหวังเฟยเซเวียนไม่ได้ที่จะรีลงนางประหลาดใจนัก ในฐานะคนของขุมพลังชั้นสี่ กระทั่งหลานสาวคนโปรดของผู้นำขุมพลังหวังเฟยเซเวียนย่อมเข้าถึงข้อมูลได้ไม่ยากและหนึ่งในนั้นก็มีบันทึกเก่าแก่ที่ส่งต่อกันมาสำหรับผู้นำจากรุ่นสู่รุ่นตั้งแต่สมัยโบราณ ด้วยเหตุนี้ลัทธิบูชาไฟจึงไม่ใช่คำแปลกหูสำหรับนาง การครั้งหนึ่งนานมาแล้วตั้งแต่ยุคสมัยที่ดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋ายังไม่ถูกแบ่งออกเป็นภูมิภาคเบื้องบนและเบื้องล่าง ในตอนนั้นดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋ามี3ลัทธิที่ยืนหยัดอยู่แถวหน้าของใต้ล่าพวกมันได้รับการยอมรับว่าเป็น3มหาอำนาจที่ทรงพลังที่สุดบนดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋า ในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋าครั้งอดีตสามารถใช้5คำอธิบายขุมพลังอำนาจได้3ลัทธิกับ9ขุมพลัง3ลัทธิย่อมหมายถึงลัทธิทั้ง3 9ขุมพลังก็คือขุมพลังอันดับที่9ถึง1 3ลัทธินั้นทรงพลังอำนาจเหนือกว่าขุมพลังทั้ง9เรียกว่าหากเป็นลัทธิไม่ว่าลัทธิใดก็มีพลังอำนาจครอบงำขุมพลังชั้นหนึ่งได้ไม่ยากเป็นยักษ์ใหญ่ที่ยืนหยัดมาตั้งแต่อดีตการพลังอำนาจไม่เคยถูกใดสั่นคลอน นี่มากพอจะบอกให้รู้ว่าพวกมันทรงพลังทั้งมีอำนาจมากมายขนาดไหน และลัทธิบูชาไฟก็คือหนึ่งใน3ลัทธิที่ว่า พี่สาวฝาแฝดของคู่มั่นเจ้ากลับเป็นคนของลัทธิบูชาไฟนอกจากนั้นฟังเรื่องที่นางกล่าวดูเหมือนลัทธิบูชาไฟจะส่งคนออกมามากมายเพื่อตามหาตัวคู่มั่นเจ้าไม่ขาด แต่สุดท้ายเป็นนางที่ชิงพบตัวคู่มั่นเจ้าก่อน หวังเฟยเซวีนที่ตกใจไม่น้อยพอคืนสติก็เร่งกล่าวถามออกมาด้วยน้ำเสียงจริงจัง ใช่ ต้วนหลิงเทียนพยักหน้า ลัทธิบูชาไฟส่งคนมาตามหาตัวคู่มั่นของเจ้าแบบนี้แสดงว่าฐานะของนางย่อมมิใช่ธรรมดาเป็นแน่อย่างน้อยๆก็ต้องมีความสำคัญต่อลัทธิบูชาไฟในระดับหนึ่งหาไม่แล้วพวกมันจะยังส่งคนออกค้นหาตลอด30 ปีอีกหรือ หวังเฟยเซวินกล่าวออกมาอย่างมีเหตุผล การคาดเดาเรื่องราวของนางก็คล้ายกันกับที่ต้วนหลิงเทียนคาดไว้ อย่างไรก็ตามในเมื่อนางเป็นพี่สาวฝาแฝดของคู่มั่นเจ้านางสมควรไม่ทำร้ายคู่มั่นเจ้าหรอกป่านนี้คู่มั่นของเจ้าถูกพาไปอยู่ที่ลัทธิบูชาไฟอย่างปลอดภัยแล้วพี่สาวของนางสมควรหาที่ซ่อนให้นางเป็นอย่างดี หวังเฟยเซวินกล่าวปลอบออกมา ในที่สุดหวังเฟยเซวีนก็เข้าใจสีหน้าแววตาเศร้าหมองของต้วนหลิงเทียนก่อนหน้าที่แท้เขากลับผ่านเรื่องเช่นนี้มา เมื่อลองคิดว่าหากนางเป็นต้วนหลิงเทียนบ้างนางจะเป็นอย่างไร นางก็พอเข้าใจความเจ็บปวดของต้วนหลิงเทียน คู่มั่นกลับถูกพรากไปทั้งคนแต่กลับไม่มีอะไรที่สามารถกระทำได้เลยความรู้สึกนี้ยากที่ผู้ใดจะทานทนรับไหว ข้าก็หวังว่างั้น ต้วนหลิงเทียนพยักหน้าก่อนที่จะคล้ายนึกอะไรได้ออกจึงระบายลมหายใจออกมาเฮือกใหญ่แต่สิ่งที่ข้ากังวลมากที่สุดก็คือลูกที่อยู่ในท้องของนางพี่สาวฝาแฝดของนางโมโหมากที่รู้ว่าข้ามีความสัมพันธ์กับนางไม่รู้ว่าอีกฝ่ายจะทำร้ายลูกในท้องของพวกเราหรือไม่ จ้ะ เจ้ามีลูกด้วย หวังเฟยเซวีนจ้องต้วนหลิงเทียนด้วยสองตากลมโตปานลูกวัวแรกเกิด ป่านนี้สมควรคลอดแล้ว ต้วนหลิงเทียนพยักหน้าแววตาเผยความคิดถึงโหยหาไม่น้อย ลูกน้อยทั้งสองของเขาสมควรลืมตาดูโลกแล้ว อย่างไรก็ตามตอนนี้เขากลับไม่เคยเห็นหน้าลูกทั้งสองของตัวเองเลยเท่าที่รู้ก็คือลี่เฟยคลอดลูกชายตุ้ยนุ้ยสมบูรณ์ออกมา ข้าไม่คิดเลยว่าเจ้าที่ยังเยาว์กลับเป็นพ่อคนแล้วไม่ทราบว่าปกติเจ้าบ่มเพาะฝึกปรืออย่างไรกันแน่ ตัวข้ากระทั่งอดหลับอดนอนลืมกินกาดตั้งหน้าตั้งตาบ่มเพาะพลังยังเพิ่งสำเร็จได้แค่เซียนขัดเกลาขั้นต้นแต่นี่เจ้ามีเวลาไปเกี่ยวสตรีกระทั่งขึ้นเตียงทำลูกแล้วเจ้าจะมีเวลาบ่มเพาะเท่าไหร่เชียว วาจาท้ายประโยคของหวังเฟยเซเวียนเผยให้เห็นถึงความอิจฉาไม่น้อย การฝึกฝนบ่มเพาะนั้นหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชนชั้นอัจฉริยะมากพรสวรรค์ก็คือเวลา แต่เห็นได้ชัดว่าตัวนางใช้เวลาฝึกปรือบ่มเพาะมากกว่าบุรุษเบื้องหน้าแน่ๆแต่พลังฝึกปรือของนางกลับด้อยกว่าอีกฝ่ายถึงสองขั้น ใจหวังเฟยเซวินรู้สึกว่าฟ้าไม่เป็นธรรมอยู่บ้าง แล้วนี่เจ้ามีสตรีเพียงคนเดียวงั้นหรือ ทันใดนั้นคล้ายจะนึกอะไรได้ออกหวังเฟยเซียนพลันกล่าวถามออกมาด้วยสายตาคาดหวัง ต้วนหลิงเทียนส่ายหัวข้ามีคู่มั่นสองคนกับสตรีคนรักอีกคนหากไม่มีอะไรผิดพลาดต่อไปพวกนางทั้งสามจะเป็นภรรยาของข้า เมื่อคิดถึงเคอเอ๋อลี่เฟยและเฟิ่งเทียนหวู่ใบหน้าต้วนหลิงเทียนที่แลดูซึมๆก็เผยรอยยิ้มมีความสุขออกมา อ้อสามคนเหรอก็ไม่ได้มากมายอะไร หวังเฟยเซวีนพยักหน้ารับอย่างจริงจัง แต่ยังทำให้ต้วนหลิงเทียนรู้สึกพูดไม่ออกอยู่บ้างสามคนยังไม่ได้มากมายอะไร ต้องทราบด้วยว่าโลกเก่าที่เขาอยู่นั้นปกติแล้วนิยมมีคู่ครองเพียงแค่คนเดียวมีบ้างบางประเทศที่สามารถแต่งภรรยาได้หลายคนแต่ก็นับว่ามีน้อย ในโลกนี้แม้จะมีภรรยาหลายคนจะเป็นเรื่องปกติแต่สำหรับเขาการมีถึง3คนก็นับว่ามากเกินพอแล้ว หวังเฟยเซวีนที่แม้แลดูดุดันองอาจไม่ต่างบุรุษแต่จะอย่างไรนางก็เป็นสตรีคนหนึ่งใครจะไปคิดไปฝันว่านางกลับเปิดเผยใจกว้างนัก บอกว่าเขามีภรรยา3คนยังไม่มากมายอะไร แถมพอเห็นว่าหวังเฟยเซวินกำลังเท้าคังยื่นหน้าจ้องเขามาตาแป๋วด้วยรอยยิ้มแบบนี้ต้วนหลิงเทียนรู้สึกไปไม่เป็นอยู่บ้าง ศิษย์น้องหลิงเทียน ทันใดนั้นเองพลันมีเสียงหวังพีแว่วดังมาแต่ไกลและไม่ทันไรร่างหวังพีก็พุ่งมาหยุดอยู่ไม่ไกลจากโต๊ะหินอ่อนของต้วนหลิงเทียนสักเท่าไหร่ ศิษย์พี่หวังพี เมื่อเห็นหวังพีมาถึงต้วนหลิงเทียนประหนึ่งพบผู้กอบกู้เขารีบลุกขึ้นยืนกล่าวคำทักทายออกมาทันที ฮ่าฮ่าศิษย์น้องหลิงเทียนแลดูเจ้ากระตือรือร้นแทบทนไม่ไหวแล้วนี่ เช่นนั้นพวกเราก็ไปกันเลยเถอะ หวังพีมองไปที่หวังเฟยเซเวียนก่อนค่อยมองต้วนหลิงเทียนด้วยสายตาลึกซึ้งกล่าวออกด้วยรอยยิ้ม การปรากฏตัวอย่างกระทันหันของหวังพีทำให้หวังเฟยเซเวียนไม่พอใจนัก อย่างไรก็ตามแม้นางจะไม่ค่อยพอใจ แต่ก็ไม่กล้าแสดงกิริยาท่าทางอะไร หวังพีคนนี้จะอย่างไรก็คือศิษย์ของรองเจ้าวังนภาส่วนนางก็แค่หลานของผู้นำคฤหาสน์ดาบทรราชแม้จะไปวัดฐานะกันยามอยู่ในโลกภายนอกนางด้อยกว่าหวังพีอย่างมาก ยิ่งไปกว่านั้นที่นี่คือวังนภานางย่อมไม่อยากล่วงเกินหวังพีโดยไม่จำเป็น ข้าจะไปดูด้วย เมื่อเห็นว่าต้วนหลิงเทียนกำลังจะจากไปกับหวังพีหวังเฟยเซวินพลันเหินร่างไล่ตามไปแน่นอนว่าไปบินอยู่ข้างๆต้วนหลิงเทียน แถมต้วนหลิงเทียนยังสัมผัสได้ว่าหวังเฟยเซเวียนเอาแต่จ้องเขาตาเขม็ง ศิษย์น้องหลิงเทียนแม่นางหวังดูคล้ายจะสนเจ้ายิ่ง เช่นนั้นใหญ่เจ้าไม่รวบนางเสียเลยเล่า จะได้เป็นว่าที่คุณชายของคฤหาสน์ดาบทรราช ตอนนี้เองพลันมีเสียงผ่านปราณแรกกำเนิดดังขึ้นเข้าหูต้วนหลิงเทียน ศิษย์พี่หวังอย่าได้ล้อข้าเล่นเลยข้ามีคู่มั่นอยู่แล้วถึง2คนกระทั่งยังมีสตรีคนรักอีกคน แม้จะรู้ดีว่าหวังพีกำลังล้อเขาเล่น แต่ต้วนหลิงเทียนก็เร่งอธิบายออกไปทันทีเพื่อหลีกเลี่ยงการเข้าใจผิดโง่ๆก็แค่สตรี3คนด้วยความสามารถของเจ้าอนาคตย่อมไร้ขีดจำกัดถึงตอนนั้นอย่าว่าแต่สตรี3คนให้เป็น30คนก็มินับว่ามากมายอันใด โลกนี้ที่ยึดถึงพลังฝีมือเป็นที่สุด บุรุษที่ทรงพลังอำนาจย่อมสามารถมีสตรีได้ตามความพอใจ หวังพีไร่มาต่อเนื่อง ต้วนหลิงเทียนที่ได้ยินก็รู้สึกพูดไม่ออกไฉนเขาถึงรู้สึกว่าหวังพีนี้คุยยากยิ่งกว่าหวังเฟยเซเวียนเสียได้ ไม่นานภายใต้การนำของหวังพีต้วนหลิงเทียนกับหวังเฟยเซเวียนก็มาถึงช่องเขาแห่งหนึ่งที่อยู่บนยอดเขาสูงยามมองไปแลเห็นฟ้าเป็นเส้นสามารถเดินเข้าไปได้ทีละคนเท่านั้น ฟ้าเป็นเส้น ลองเอาคำไป search ดูอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน หลังจากเดินผ่านช่องเขาแคบเข้ามาได้สักพักเบื้องหน้าสายตาก็เริ่มเห็นแต่สีเขียว ภายในหุบเขาแห่งนี้นับว่าเต็มไปด้วยต้นหญ้าทั้งพืชไม้นานาพันธุ์ให้ความรู้สึกสงบเงียบ เลยออกไปคล้ายทั้งหุบเขาจะถูกปกคลุมไปด้วยม่านหมอกหมอกดังกล่าวบดบังทัศนวิสัยไปหมดสิ้นยากจะมองเห็นว่ามีสิ่งใดอยู่ด้านหลัง ค่ายกลงั้นเหรอ ทันทีที่เห็นหมอกดังกล่าวต้วนหลิงเทียนก็บอกได้ทันทีว่าหมอกเบื้องหน้าเป็นผลของค่ายกลและเบื้องหน้าม่านหมอกก็มีชายชราผู้หนึ่งยืนเฝ้าอยู่ ใบหน้าของชายชราผู้นี้เต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งกาลเวลาคล้ายมากไปด้วยประสบการณ์เส้นผมขนคิ้วขาวโพลนกลมกลืนไปกับชุดสีเทาอย่างลงตัวแขนข้างหนึ่งขาดหายทว่าเพียงยืนอยู่เฉยๆพลังสภาวะกลับแข็งกล้าไม่คล้ายคนพิการ เพียงมองปราดเดียวต้วนหลิงเทียนก็รู้ได้ทันทีว่าชายชราแขนเดียวผู้นี้ไม่ธรรมดา อาวุโส หวังพีพาทั้งสองไปหยุดลงเบื้องหน้าชายชราก่อนที่จะโค้งคำนับด้วยความเคารพในแววตายังเต็มไปด้วยความนับถือ อาวุโส ต้วนหลิงเทียนกับหวังเฟยเซเวียนเองก็เร่งโค้งคารวะทักทายเช่นกัน ชายชราแขนเดียวพยักหน้ารับอย่างเฉยเมยแต่ต้นจนจบใบหน้ายังสงบไร้อารมณ์ หลังจากขานรับคำทักทายมันก็หันมองไปยังหวังพีค่อยถามออกมาไฉนเป็นเจ้ามาด้วยตัวเองได้อย่าได้บอกข้าเชียวว่าเสี่ยวเซียวได้รับยอดฝีมืออัจฉริยะขอบเขตเซียนมา และตัดสินใจมอบสิทธิ์เข้าสวิญญาณให้ถึงต้องให้เจ้ามาส่งด้วยตัวเอง อาวุโสเฉียบแหลมนัก หวังพีพียักหน้ารับก่อนที่จะมองไปยังต้วนหลิงเทียนที่ยืนอยู่ข้างๆนี่คือศิษย์น้องหลิงเทียนนอกจากนี้ยังเป็นอัจฉริยะเซียนรุ่นเยาว์ที่ร้ายกาจที่สุดในตอนนี้อายุยังไม่ทัน40ปีแต่บรรลุถึงเซียนขัดเกลาขั้นเชี่ยวชาญแล้ว อายุไม่ถึง40บรรลุเซียนขัดเกลาขั้นเชี่ยวชาญ ต้องกล่าวเลยว่าวาจานี้ของหวังพีกระทบใจชายชราแขนเดียวไม่น้อย เพราะอย่างน้อยๆสีหน้าสงบไร้อารมณ์ของชายชราแขนเดียวก็ถึงกับเปลี่ยนไปคิ้วโค้งขึ้นอย่างไม่รู้ตัวยังหันมาจ้องต้วนหลิงเทียนเขม็ง แววตานั้นไม่ขาดประกายแม้แต่น้อยยามมองจ้องต้วนหลิงเทียนอย่างเพ่งเสียจนจะมองให้ทะลุทุกสิ่งปานกำลังชมดูสมบัติล้ำค่า ทว่าความสนใจของต้วนหลิงเทียนกลับไม่ได้อยู่ที่เรื่องพวกนี้เลย ไม่เพียงแต่ต้วนหลิงเทียนหยางเฟยเซียนก็ไม่ได้สนใจเรื่องนี้เช่นกัน เสี่ยวเซียว ทั้งคู่ได้ยินวาจาที่ชายชราแขนเดียวกล่าวออกก่อนหน้านี้ชัดเจนอีกฝ่ายกลับเรียกรองเจ้าวังนภาอย่างเซียวยี่ว่าเสี่ยวเซียว นี่เป็นการเรียกหาของอาวุโสที่มีต่อชนรุ่นหลังชัดๆอย่างไรก็ตามหวังพีที่เป็นศิษย์ของเซียวยี่กลับไม่ถือสาอะไรที่ชายชราเรียกอาจารย์ของมันราวกับเรียกหาเด็กน้อยเช่นนั้น จังหวะนี้ต้วนหลิงเทียนกับหยางเฟยเซเวียนไม่ได้ที่จะหันมาสบตากันด้วยสงสัย อาวุโสผู้นี้หรือจะเป็นผู้อาวุโสเก่าแก่ขอวังนภา หวังเฟยเซวีนส่งเสียงผ่านปราณแรกกำเนิดไปถามต้วนหลิงเทียน สมควรเป็นเช่นนั้น ต้วนหลิงเทียนไม่ค่อยแน่ใจเท่าเขาจึงหันไปส่งเสียงถามหวังพีดูและหวังพีก็ตอบเขากลับมาแทบจะทันทีใช่ท่านอาวุโสคืออดีตรองเจ้าวังนภาในแง่ของลำดับอาวุโสแล้วท่านอาวุโสเป็นถึงอาจารย์ลุงของอาจารย์ข้า นานมาแล้วอาวุโสได้ประสบเคราะห์ด้านนอกจนต้องเสียแขนไปข้างหนึ่ง ทำให้พลังฝีมือถดถอยเลยล้มเลิกความคิดติดตามท่านบรรพบุรุษรวมถึงอาวุโสคนอื่นๆขึ้นไปยังภูมิภาคเบื้องบน ตอนแรกข้าเองก็คิดเรียกหาท่านอาวุโสว่าอาจารย์ปู่ทว่าท่านมิอยากให้ฐานะของตัวเองแพร่งพรายออกไปข้าจึงต้องเรียกหาท่านว่าอาวุโสธรรมดาธรรมดาและเพราะเรื่องนี้ศิษย์วังนภาคว่าเก้าส่วนก็เลยมิได้ล่วงรู้ความเป็นมาของท่าน หลังได้ยินคำของหวังพีต้วนหลิงเทียนก็พบว่าเขาคาดถูก ในขณะเดียวกันต้วนหลิงเทียนก็มองไปยังแขนข้างที่ขาดของชายชราโดยไม่รู้ตัว จากที่เขารับทราบมากระทั่งโอสเทียนในดินแดนเทพยุทธเซียนเต๋ายังไม่อาจงอกเงยอวัยวะที่ขาดหายได้ สิ่งที่เขารู้ว่าสามารถงอกเงยอวัยวะได้มีเพียงใบจิตอมตะในตำนานที่เขาเคยได้รับมาในอดีตและได้ใช้ไปหมดแล้ว อาวุโส ตอนนี้เองต้วนหลิงเทียนพลันเห็นว่าหวังพีหยิบป้ายที่ปกคลุมไปด้วยแสงสีเขียวแก่ชายชราบนป้ายยังมีคำว่าวิญญาณสลักเอาไว้ หลังจากนั้นต้วนหลิงเทียนก็พบว่าพอชายชรารับป้ายไปแล้วอีกฝ่ายก็หันมามองเขาพร้อมกล่าวเจ้าเข้าไปได้ ในขณะที่กล่าวชายชราก็เหลือบไปมองหมอกด้านหลัง จนเมื่อกล่าวจบคำไปพักหนึ่งหมอกด้านหลังพลันปั่นป่วนขึ้นมาก่อนที่มันจะค่อยๆหมุนม้วนเป็นวังวนใจกลางวังวนเผยให้เห็นช่องทางดั่งประตู ต้วนหลิงเทียนย่อมรู้ว่าเป็นชายชราจ่ายพลังเปิดทางเข้าค่ายกล ศิษย์น้องหลิงเทียนเชิญเจ้าเข้าไปดูดซับพลังวิญญาณฟ้าดินให้เต็มที่ ดูดซับหมดสิ้นแล้วค่อยออกมาเล่าอย่าได้รีบร้อน หวังพีมองกล่าวกับต้วนหลิงเทียนพร้อมหัวเราะ ต้วนหลิงเทียนพยักหน้ารับก่อนที่จะหันไปพยักหน้าให้หวังเฟยเซเวียนรอบหนึ่งค่อยเดินเข้าไปในวังวนหมอกมือหมาเบื้องหน้า เมื่อก้าวเข้าไปในวังวนหมอกดังกล่าวต้วนหลิงเทียนก็พบว่ามีพลังดูดร่างขุมหนึ่งดูดร่างเขา หลังจากที่ถูกพลังดังกล่าวดูดร่างภาพเบื้องหน้าต้วนหลิงเทียนก็กลายเป็นสีดำก่อนที่จะสว่างขึ้นอีกครั้งและคราวนี้ภาพเรื่องราวเบื้องหน้าก็เปลี่ยนไปราวคนละโลกมันช่างงดงามเหลือเกิน แน่นอนว่าไม่ใช่ภาพวาดแต่เป็นสถานที่จริงๆภาพเบื้องหน้าสมควรเป็นมุมหนึ่งในหุบเขาแห่งนี้มองไปรอบๆมีค่ายกลปลุมเอาไว้ในบรรยากาศเต็มไปด้วยพลังวิญญาณฟ้าดินอันหนาแน่น อย่างไรก็ตามต้วนหลิงเทียนไม่ได้รีบดูดซาบบ่มเพาะพลัง ในเมื่อมันถูกเรียกว่าสวิญญาณเช่นนั้นคงไม่ใช่สะพานที่มีแค่พลังวิญญาณฟ้าดินหนาแน่นแบบนี้อย่างเดียวเพราะแม้พลังวิญญาณฟ้าดินแถวนี้จะหนาแน่น แต่ก็เพียงเทียบได้กับชั้น3ของเจดีย์หลิงหลงเจ็ดสมบัติเท่านั้นสำหรับต้วนหลิงเทียนแล้วนี่ไม่ได้มีอำนาจดึงดูดใจเขาสักเท่าไหร่ หลังจากเดินหน้าฝ่าพลังวิญญาณฟ้าดินที่หนาแน่นไปอีกสักพักเขาก็แลเห็นสัตว์ที่กว้างปานทะเลสาบย่อมๆแห่งหนึ่ง หากแต่น้ำในทะเลสาบดังกล่าวกลับไม่ใช่น้ำธรรมดามันมีสีขุ่นจนคล้ายกับน้ำนมเป็นพลังวิญญาณฟ้าดินอันหนาแน่นที่ควบรวมจับตัวจนกลายเป็นของเหลว ไม่น่าแปลกใจเลยที่เรียกว่าสวิญญาณพลังวิญญาณฟ้าดินควบแน่นจนกลายเป็นของเหลวแบบนี้ เมื่อเห็นทะเลสาบเบื้องหน้าต้วนหลิงเทียนก็ล่วงรู้ที่มาของคำสวิญญาณ ทันที ถึงแม้ว่าทะเลสาบแห่งนี้จะไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายแต่พลังวิญญาณฟ้าดินเหลวในนั้นก็มีมหาศาลนักมากพอให้ต้วนหลิงเทียนตกตะลึง ด้วยสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการบ่มเพาะแบบนี้ถ้าข้ายังทะลวงไปให้ถึงด่านเซียนขัดเกลาขั้นต้นไม่ได้อีก ข้าเอาหัวไปขกเต้าหู้ให้ตายดีกว่า หากจะกล่าวว่าก่อนหน้าที่จะเข้าสวิญญาณมาต้วนหลิงเทียนยังไม่มั่นใจเต็ม10ส่วนว่าจะทะลวงถึงด่านเซียนขัดเกลาล่ะก็ มาตอนนี้พอได้เห็นสวิญญาณเบื้องหน้าเขาบังเกิดความมั่นใจเต็ม10ส่วน ว่าสามารถทะลวงถึงเซียนขัดเกลาคลั่นได้แน่ๆหากดูดซาบพลังวิญญาณฟ้าดินเหลวมหาศาลในสวิญญาณนี้หมด ทันทีที่ข้าบรรลุถึงเซียนขัดเกลาพลังของข้าสมควรยกระดับขึ้นมาก ถึงตอนนั้นข้าสมควรแข็งแกร่งกว่าพวกอัจฉริยะจากภูมิภาคเบื้องบนด้วยซ้ำต้วนหลิงเทียนรู้ถึงความวิเศษของปราณสุริยันแรกกำเนิดดีด้วยใช้ปราณสุริยันแรกกำเนิดผสานไปกับพลังดิบเถื่อนของร่างกายไม่ยากอะไรที่เขาจะจัดการผู้ฝึกตนขอบเขตอริยเซียนทั่วๆไปหลังเขาบรรลุถึงเซียนขัดเกลาขั้นต้น ยิ่งไปกว่านั้นทันทีที่เขาบรรลุถึงเซียนขัดเกลาขั้นต้นหากเขาใช้พลังอำนาจของกระบี่นิวสวรรค์ด้วยพลังทั้งหมดกระทั่งอริยเซียนขั้นสูงสุดก็ไม่มีทางทานรับได้ สูดลมหายใจเข้าลึกๆคราหนึ่งต้วนหลิงเทียนพลันสะกดความตื่นเต้นในใจลงได้ร่างเหินไปยังสวิญญาณทันที ตุ๋ม ต้วนหลิงเทียนที่กระโจนลงสวิญญาณก็ประหนึ่งหินร่วงลงสะทำลายความสงบในทะเลสาบย่อมๆแห่งนี้จนหมดสิ้น อย่างไรก็ตามไม่นานสวิญญาณก็หวนคืนสู่ความสงบ ตอนนี้ต้วนหลิงเทียนก็ได้เคลื่อนไปยังใจกลางสวิญญาณกระทั่งมุดน้ำลงไปนั่งขัดสมาธิอยู่ด้านใต้ ดูดซาบพลังวิญญาณเหลวเข้าร่างอย่างตะกละตะกลามด้วยเคล็ดวิชาเก้า มังกรจากพระสิคำสังคราม มังกรพลังทั้ง9ตัวในชีพจรพากันชักนำพลังวิญญาณฟ้าดินไปโคจรแปรเปลี่ยนเป็นปราณสุริยันแรกกำเนิดด้วยความเร็วสูงรอบแล้วรอบเล่า การบ่มเพาะพลังในสวิญญาณแบบนี้ต้วนหลิงเทียนยังรู้สึกเสมือนทั้งร่างถูกบางสิ่งห่อหุ้มเอาไว้แถมมันความรู้สึกราวกับย้อนกลับไปอยู่ในคระรักของมารดา ในขณะที่ต้วนหลิงเทียนดูดซาบพลังวิญญาณในสวิญญาณเพื่อบ่มเพาะพลังหวังพีก็พาหวังเฟยเซวินออกจากหุบเขาที่ตั้งของสวิญญาณ สวิญญาณนั้นเปิดออกทุกๆ6เดือนและเข้าไปได้ทีละคนเท่านั้น ศิษย์พี่หวังพีข้าจะมีโอกาสได้เข้าสวิญญาณของวังนภาอีกหรือไม่ หลังออกมาจากหุบเขาหวังเฟยเซเวียนก็เร่งถามหวังพีออกมาทันทีเห็นชัดว่าเรื่องนี้สำคัญกับนางมาก สวิญญาณ นอกจากแดนลับเซียนที่จะเปิดขึ้นในอีก2เดือนหลังจากนี้อีกเหตุผลหนึ่งที่นางเข้าร่วมตำหนักฟ้าลี้ลับก็เป็นเพราะต้องการเข้าสวิญญาณ บางทีนางก็รู้สึกเสียใจขึ้นมาว่าไฉนถึงได้เลือกเข้าร่วมกับวังนภาแห่งนี้ บางทีหากนางไปเข้าร่วมกับวังอื่นในอีก3วังที่เหลือ ป่านนี้นางอาจจะกำลังบ่มเพาะพลังอยู่ในสวิญญาณไปแล้วก็เป็นได้และด้วยความช่วยเหลือของสวิญญาณนางย่อมสามารถทะลวงถึงเซียนขัดเกลาขั้นกลางได้แน่ ตอนนี้นางไม่ได้เข้าสวิญญาณแล้วคิดทะลวงให้บรรลุถึงเซียนขัดเกลาขั้นกลางแม้จะยังพอมีหวังแต่ก็ช่างน้อยนิดนัก ทั้งหมดล้วนขึ้นอยู่กับเจ้าว่าจะต่อสู้แย่งชิงสิทธิ์ได้หรือไม่ หวังพี่กล่าวตอบ